เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ก่อฟุ้งฟิ้งไงเกมไม่ฟุ้งฟิ้งเกมไม่อ่อนโยนเลยอะ คุณกันตั้งบ้านที่ไหนอะ โอ้อะไรเนี่ย Power Armor ปาดปาดปาดอันนี้อะไรเนี่ย ชุดไหนมันดีกว่ากันน่ะ ตอนนี้มีไอชุดโนแมดอยู่อะ
อ๋อ
ขาดรองเท้ารองเท้าไม่ใช่โนแมดรองเท้าเป็นไบเกอร์ถุงมือเกรด1คุณกันมีเกรดอะไรโนแมด
อ๋อ
เอา แลกกัน <laughs>
เอ้ยบ้านมันยังอยู่ไม่ใช่เหรอลองไปดูสิ
เห็นแต่แลนเคมล่องหนนะดิ
ยังอยู่ยังอยู่
ใช่หรอ
อยู่ เนี่ยของคุณ ยังอยู่กันหมดเลยทุกคน
ไม่ใช่บ้านละมันน่าจะอยู่ใกล้เมืองมั้งมันเลยหาย ช่างมันช่างมันทำไม เฮ้ยได้อันนี้มาครีมตัดสายไฟเอาปะ มีใครเอาปะ โอ้ยจะบอกว่า workbench หายด้วยอะเพิ่งเอาไปวางเมื่อวาน ฉะนั้นคุณกันไปหามาใหม่
<laughs>
ได้มาจาก quest แหละ
Oh, didn't we agree your first job was going to be free?
Lucky Looter อันนี้ก่อนละกัน
Damn, this is all
อยากเป็นคนที่โชคดี
I sell to anyone, even morons like you.
วันนี้ค่ะวันนี้ลุงขายอะไรให้เราบ้าง โอ้ไอเวนผาดอยู่ในนั้นหมดเลย <laughs> หายไปหมดเลยตั้งตัวใหม่ ซื้ออันนี้หน่อยละกันลุง มิด โอเคนึกว่าตังอยู่ในกล่อง โอ้ ของสำคัญหายไปเยอะเลยอะเนี่ย โอ้ยแพงว่า รองเท้าเกรด3 ฮือตั้ง12,000โอเคเรามาปล้นของบ้านคนอื่น มีอะไรให้ปล้นไหมฮะ ถือไม้เบสบอลรอละ เอ้ยเอาเปิดเอ้ยบ้านนี้ไม่มีบันได <laughs> อย่าเยอะนะ
โอ
เดี๋ยวมันหนักตูด
เค
วิกระสุนอะไรอ่ะอ๋อของคุณกันใช่ไหม มีแต่กระสุนเหรอ วันนี้เราจะเป็นไรเดอร์ไปส่งของ เฮ้ยเราอยากได้ shotgun ได้ไหมอ่ะ <laughs> เราขอเอาปืนไป turn ได้ไหม <laughs> รู้สึกว่ายิงปืนพกแล้วมันยิงไม่เข้าอ่ะตอนพระจันทร์แดง
ที่ เยอะ
ฮะ
ที่
อยากได้ shotgun ปืนพกเรายิงไม่เข้าอ่ะ มันจะได้เข้าไอ้นี่ไง พอดีใส่ชุดโนแมดแล้วมันบอกว่า แล้วมันอะไรนะ เซตมันบอก เซตโบนัส อุ๊ย ขอบคุณค่ะ อุ๊ย เกรด5เลยเหรอ อุ๊ย อุ๊ย แลกกัน แลกกัน
อืม แต่ว่า อยู่ๆผีก็โผล่มา
แลกกันกับอัน เดี๋ยว
What the fuck
แลกกันกับอันนี้ เดี๋ยวขอโยนก่อน อันนี้เราไม่ได้ใช้อ่ะ กำลังไปสมทบ
ไปก่อน
จะเอาของไปให้ รอแป๊บหนึ่ง พอดีปรับภาพต่ำนะ มันก็จะเลยเป็นดินน้ำมันนิดนึง คือไม่ได้เล่นเอาความสวยงามหรอก เล่นเอาให้มันอยู่นานๆ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะกระตุก ขับเร็วแล้วกระตุก เข้าอาคารแล้วกระตุก เฮ้ย ต้องค่อยๆไปละ เฮ้ย ผีเยอะจริง มาจากไหนเนี่ย ถึงว่า แม่จ๋า ลองเสียงหลง เข้าเมืองแล้วผีเยอะ จะงงไงว่า เอ้ย เสียงผีมาจากไหน <laughs> ขับเร็วไม่ได้ ขับเร็วไม่ได้ ค่อยๆ กระตุกแบบนี้ ค่อยๆไปดีกว่า ไอ้ตึกนี้อีกแล้วว่า เรามาตายตรงเนี้ย2รอบแล้ววันนั้นอะ โอ๊ย กระตุก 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 ค่อยๆไป ค่อยๆไป มาแล้ว มารับของเร็ว
เออโอเค
เดี๋ยวช่วยเคลียร์ก็ได้ แต่มารับของก่อน ของคุณกันมีกระสุน
ไปก่อน
กระสุนอะไรนะ แอนนี่ใช่ไหม แล้วก็อะไร
อุ้ยเยอะ เยอะเยอะ อันนี้นี่ลูกซองมา มือ
เราลืมเอากระสุนคืนให้อ่ะ เพราะว่าเราไม่ได้ใช้ปืนนั้นแล้วไง อ๋อใส่ เก็บเสียงมัน damage มันจะเบาลง โป๊ะ อุ๊ย โทษค่ะ บองเกอร์ บองเกอร์ ไม่ล้มอ่ะ ติดหมวกกันน็อก
ระวังนะ
เฮ้ย อยากงัดรถอะกระเป๋าเต็ม ไปก่อนเลยไปก่อนเลย เดี๋ยวตามไปสมทบ เฮ้ย แต่มันติดไฟติดเลือดแตก เมื่อกี้มันก็ช่วยได้อยู่นะ เนาะ อ่ะ เดี๋ยวจัดการ ให้ ปุ๊บ
ตัวนี้ดีหัวใหญ่
เฮ้ย มันแกล้งตายปะเนี่ย โอเค ผีแกล้งตาย ต้องประจันบานแล้วอ่ะ
ชิบหาย
ประจันบานไป ประจันบานดีกว่าไป
ผ่านคนหลอกก็ว่า
ไม่ไหวถอยมาก่อน <laughs>
นี่ปิดประตูก่อน
เอาอีนี่ออกไปดิเกะกะจังเลย มาพร้อม อย่าเดินอยู่กับที่สิครับพี่ค่ะ <laughs> อย่าถือสาความแม่นของเราเลยนะ ช่วยตอดแล้วกัน อยู่ข้างหลังโถส้วม เอ้ย ทำไมเลือดมันเพิ่มวะให้คุณกันตีเหอะ กันบ้าน ไม่หลบซ่อน เฮ้ย มันยืนนิ่งวะ ระวังนกนะ
มีผม
นกมาละ นกมาละ
เหรอ
ทำไมมันดูวับวับวะ รอแป๊บนึงนะ
ไม่เจอแน่เลย อ๋อเดี๋ยวผม
โดนตบจอเทาเลย อีเจนี่ตบแรงมากเลยนะเนี่ย เฮ้ย ใบเอ้ย อย่าเพิ่งลงไป
รู้
จ้า
อืม
ตอนนี้คือมันว้าวแล้วมันยิงอะไรไม่โดนแล้วอะ ถึงหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> เฮ้ย เดี๋ยว ไปแล้ว <laughs> บนหลังคา บนหลังคา ช่วยตอด ช่วยตอด ต้องทำเวลานะ เซิร์ฟจะรีละ เฮ้ย
โอ้
ทันไหม ไม่ทันเหรอ งี ไปออกละ
ติดอยู่กับคน
เซิร์ฟรีพอดีนะ quest ก็จะ fail <laughs> เดี๋ยวนะ เข้ามาก็คื
ก็
อโดนตุดุง เฮ้ย มันอยู่ในนั้นน่ะ เห็นปะ เฮ้ย ก่อนกด quest อะคุณการเดี๋ยวอย่าเพิ่งกดอย่าเพิ่งกดเรายังไม่ได้ตี มันอันนี้ไง ไออะไรนะ มันเกิดอยู่ยาปลากระป๋องก็คือหายไปกับกล่องหมดแล้ว
อีกรอบนึง
ก็เลยไม่มีอะไรเลย โอเค กระสุนเหลือ 83 ระดับยากสุดเลยนะ
ระดับ
ที่เล่นกันเนี่ย
ใช่ เป็น PVT
มาอยู่ตรงนี้ไหม ไปไกลจัง เดี๋ยวเพ่ต่อตัวกันเพื่อเอา <laughs> ตายแน่ๆเลย เอาแล้วฉันย่อทำไม ตายตายตาย เหลือ8ไม่รอด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงอย่าเพิ่งมา อย่าเพิ่งมาตอนนี้ ยิงไอ้เขียวก่อน ที่เหลือฝากด้วย
บล็อก ออกจากทางว่ะ
เขียวตุย เฮ้ย ฟาดไม่ถึงว่ะ การตุยเป็นเรื่องปกติในเซิร์ฟนี้ โปรดทำใจ โอ้ย ฟาดไม่โดน กริว กริว เธอต้องใจเย็นๆแล้วมีสติให้มากกว่านี้นะ
เตรียมบล็อกไว้เยอะ
อุตส่าห์วางไว้ดิบดีไม่คิดว่าบล็อกจะหายไง หมายถึงวางกับดักไว้ดิบดีไม่คิดว่ามันจะหายไง พอกดเริ่ม quest ปุ๊บหายหมดเลยไง ก็เลยเวอร์เวอร์หน่อย นี่ต่อเป็นเหล็กแม่ง <laughs> เอาเสียสบู่เลย น่ารัก เอ้ยมันอยู่ข้างนอก รอแม่แป๊บ เดี๋ยวแม่มา ลนไฟก่อน ลุกขึ้นมาสิ <laughs> ไม่ถึง พยายามซ่อมสุดแล้วเท่าที่มี อ้าว เรียบร้อย เอ๊ะ กว่าจะมานะฮะ ขึ้น ขึ้นมาขึ้นมาขึ้น จะกด เอา
ๆหมดเลย ก็บอกแล้ว
<laughs> เอาแล้วก่อนหน้านี้มันวางอยู่เป็นชาติแล้วมันไม่หายอ่ะ เออช่างมันเถอะ เฮ้ยอยากได้รถไอติมอ่ะ สวัสดีค่ะ มาซื้อของค่ะ มาซื้อของค่ะ มันไม่ได้อัพสายนั้นมา มันก็ตีไม่ค่อยเข้าหรอก
หนีหนีหนี
กระบอก เฮ้ยอย่า <laughs> พี่มาขวางทางหนูอย่างนี้เหรอพี่ stamina ก็หมดพอดี เดี๋ยว อย่าขวางดิโถ เวน เอ้า ชิบหายละ
เกือบขึ้น
ไม่กำลังจะกระโดดขึ้นเมื่อกี้คือแบบเอา กำลังกระโดดขึ้นบล็อกโดนเอาบล็อกออกเศร้าเลยเมื่อกี้ ป้าต้องรีบฆ่าก่อนเลยป้าโหดมาก ไม่อยากสุงสิงกับป้าเพราะว่าป้าตบแรงได้ไหม ถ้าไม่ได้รอตุ๋ยอยู่
โอเค
<laughs>
ไม่ได้เกมนะ
ระวังในรูอะ กำลังไปซอย เสียงมาจากไหนวะ คอแคกๆ ไม่ติดไฟวะ ฟาดหัวเข่า ตายยากตายเย็นเลือดตั้ง400อ๋อ อย่า stamina หมด <laughs> กินซันเซ็ตก่อน โน่นเหลือตรงโน้น ล็อก หมาเยอะ หมาปุก เมื่อกี้ตาเหลืองไงเลือด400เลยฟาดไม่ตายสักที มีระเบิดไหม เฮ้ย เอามาจากไหนอ่ะ เดี๋ยว สิ่งนี้มันคืออะไร อีแผ่นๆตรงโจ้ยคุณกันเหรอ <laughs> มันคืออะไรนะ เออ เฮ้ย เพิ่งเห็นน่ะ ไอ้แผ่นๆนี้มันตามหลังคุณกันน่ะ มันจริงๆมันเป็นที่ปิดโจ้ยคุณกันแหละ มันไปอยู่ข้างหลัง มันเดินตามหลังอะ เออ โคตรตลกเลย เดี๋ยวไปดูในคลิปเดี๋ยวเอาลงให้ดู <laughs>
โอ้โห
อ้าวผ่านแล้วนี่ เย่ เดี๋ยวปิดคลิปเท่านี้ละกัน เพราะว่าแต่ละ quest ใช้เวลาค่อนข้างนาน ผีมันดุ ดุมาก ไม่ได้เล่นนานแล้วแบบว่าไม่ชินมุมกล้องจะอ้วก อะไรอะ คุณกันเอาแว่นอันนี้ไหมอ่ะ
ฮะ
แว่นเขียวอ่ะ
เดี๋ยว
เอานี่ไป อุ้ยอุ้ยเกือบเกือบเกือบ จอกเฉย น้องเสียใจแย่ โอเค จบแล้วนะ ไปดีกว่า